สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกะมมเซราะกราว channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เราจะมาพูดในเรื่องของผลกระทบที่เราได้รับจากการว่างงาน ยี่สิบเอ็ด วันเนื่องจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ อืม มันจะเคยได้ยินคำพูดเนาะที่บอกว่าเมื่อเราเดือดร้อนหรือว่าเราแบบมีปัญหาอะไรเข้ามาค่ะ เงินเก็บเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถช่วยเราได้ อันนี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่จะพิสูจน์เหมือนแบบในวิกฤตครั้งนี้ค่ะ จะจะเหมือนเป็นตัวแบบ ดูอะว่าเราใช้ชีวิตที่ผ่านมาแบบไหนอะเวลาเกิดวิกฤตเกิดปัญหาขึ้นมา เราสามารถแบบเอาตัวรอดจากวิกฤตครั้งนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราพูดมาหลายๆคลิปนั่นก็คือเงินเก็บนะคะ โชคดีมากเลยอะที่แบบ อย่างน้อยอะเราก็เหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองมาสักพักนึงมันทำให้เราแบบไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ว่า ไม่ว่าวันหนึ่งอะ สมมุติสมมุติว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้น สมมุติเราอาจจะแบบรายได้ลดลงหรือว่าคนอื่นๆที่แบบอาจจะถึงขั้นต้องตกงานตกอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติเรามีเงินเก็บเงินสำรองเอาไว้อะอย่างน้อยเราก็แบบ เราก็ยังพอประทังชีวิตไปได้ระยะหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแบบ เราไม่สามารถแบบที่จะมาสอนใครได้ เพราะว่าเรายังทำได้ไม่ดีขนาดนั้น แต่เราแค่จะพูดในฐานะที่ เราก็เผชิญกับปัญหาอยู่ แล้วเราก็ จะเอาตัวรอดจากปัญหานี้เหมือนกัน นั่นก็คือว่า ต่อจากวันนี้ไปอะค่ะ ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีสติทุกอย่าง จะเป็นหนี้จำเป็นไหม ไม่จำเป็นไม่เอา ถ้าเป็นไปได้ไม่ควรเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสติในการใช้ชีวิต เก็บออมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราไม่รู้วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง แล้วเราก็ยังต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัว ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ทุกคน เพราะฉะนั้นเราล้มไม่ได้นะคะ ทุกคน คือแบบเข้าใจเลยอะว่าตอนนี้ทุกคนแบบทุกคนแบบเผชิญปัญหานี้แบบหนักอะมันหนักอะสำหรับเราเราก็ว่าหนักนะ คือทุกอย่างเรายังเท่าเดิมอะความรับผิดชอบอะไรมากมายเราก็ยังคงมีเท่าเดิม แต่ว่า ปัญหามันก็เกิดทั่วโลกอะเนาะ ก็ทำทำใจอะทำอะไรไม่ได้ แต่ก็อยากให้ทุกคนผ่านปัญหาไปด้วยกันนะคะ ก็มาสู้ไปด้วยกันเนาะ อย่างน้อยนะคะ ทำตามคลิปที่เราทำลงไปอะทุกคนเก็บออมเนาะ มันจะได้ช่วยเราได้เวลาที่แบบ เรามีปัญหานะคะทุกคน ยังไงก็ฝากช่องกะมมเซราะกราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย